ซึ่งทำห้องเครื่องไว้อย่างนี้
สวัสดีชาว RC ทุกท่านครับผม วันนี้เรามีคลิปมาให้ชมอีกแล้ว เป็นผลงานของพี่ตะวันรีวิวนะครับ ก็ ฝากเข้าไปติดตามได้นะครับ ช่องตะวันรีวิว ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 30,000 กว่าคนละ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะเอาอะไรมาบิน ผมเป็นคนบินนะครับ เดี๋ยวให้พี่แกเป็นคนถ่าย เรา ไปสัมภาษณ์พี่แกกันก่อนว่า โปรเจกต์นี้มันมาจากอะไร คิดได้ไงถึงสร้างอันนี้ขึ้นมา โอเคพี่เล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปมันคืออะไรเอ่ยยังไงเอ่ย
ตัวนี้มันก็เกิดจากที่ มาถามเรื่องมอเตอร์เสร็จแล้วเขาบอกเขาทำโปรเจกต์ที่ เราก็ไม่ได้ดู
ก็เลยออกมาเป็น
เสร็จแล้วไปดูเอ้ยมันน่าสนใจมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น slow fly ครับแต่ว่าอันนี้ฮิตมากที่ต่างประเทศเน้นบินช้าๆบินสอนเด็กนักเรียน ก็เลยอยากจะลองทำดูนะครับ
แต่รูปทรงก็ดูดีเหมือนกันนะพี่
ก็แปลกดีฮะ เดี๋ยวให้พี่การลอง
เดี๋ยวครับขอชมชุดไฟก่อน ชุดไฟอะไรยังไงเอ่ย
ไฟตัวนี้นะครับก็เป็นตัว
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งเบอร์ อ่ะ
ชุดไฟตัวนี้นะครับก็ใช้มอเตอร์ของ EMAX 2210 นะครับใช้เป็นใบ9คูณ 4.7 แล้วก็ speed เนี่ยใช้เป็น Hobby Wing Skywalker ซึ่งทำห้องเครื่องไว้อย่างนี้
แจ๋วเลย
นะครับ ก็จะเอาไว้ข้างในนะครับก็จะเป็น speed 20 แอมป์หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ servo 3 ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยคุม aileron ซ้ายกับขวา
ปีกใช้ตัวเดียวนะครับ
เป็นปีกเดียวไม่มีคานครับเป็นเพราะว่า
ปีกใช้หมายถึงว่าใช้ servo ตัวเดียวก็เป็นแบบนี้เลยครับ
ใช้ servo ตัวเดียวคุม ครับแล้วก็ servo 2ตัวเนี่ยนะครับตัวนี้คุม elevator ก็ใช้วิธีฝังข้างเข้าไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งคุม rudder ฝังบนนะครับก็ ใช้ servo 3ตัวเท่านั้นเน้นเบาครับตัวนี้
เน้นเบา first flight แล้วแต่ตอนนี้วันนี้จะเอามาให้ผมลองบินนะครับ ก็ สภาพโดยรวม ก็ดูแปลกดีนะครับเก๋ไก๋ เข้าท่าโดยเฉพาะปีกชอบมากเลย <laughs> คิดได้ไง
พี่การต้องลอง
โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกัน
นี่ทีมอะไรเลยครับใช้ได้เลย
เริ่มเลยนะครับดูกองเชียร์หน่อยครับกองเชียร์ก็เยอะอยู่พอประมาณครับกองเชียร์ หรือกองแช่งไม่รู้ โอ้ ไอ้สวิตช์อะไรนักหนาเนี่ยพี่ต้องใช้ไหม
ไม่ใช่แล้วครับ
แล้วเราโยนยังไงเอ่ยเราพุ่งใช่ไหม
ปลาครับพี่
เราต้องจับได้ท้องอีกใช่ป่ะ
ครับ
ลมแรงมากเลยพี่ ความปลอดภัยเป็นไงพี่
ลองเลยครับพี่
เบามากเลยครับท่านผู้ชม เครื่องบินเบามากเลยกี่ขีดครับลำนี้กี่ขีดนะ ประมาณ
ตัวนี้หนัก64กรัมฮะ
โคตรเบาเลย โอเคครับเดี๋ยวลองชมคลิปกันเลย ผมจะรอดไม่รู้วันนี้
ล่า
เฮ้ยบินง่ายบินง่ายครับ บินง่ายครับท่านผู้ชม บินง่ายบินง่ายมากเลย หิ้วอากาศเกาะอากาศดีครับ เจ๋งอ่ะเจ๋ง ถือว่าโปรเจกต์นี้ใช้ได้เลยครับ บินเบามากตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแบตก้อนหนึ่ง เช็คเวลาหรือยังครับพี่
ยังครับ เพิ่งเสร็จเองครับ
แต่บินดีนะบินดีมากเลย วันนี้มีลมนะครับมันก็เลยจะง้องแงงง้องแงงง้องแงงนิดนึง วันนี้มีลมครับ บินดีครับบินอัตราการล่อนอากาศเกาะอากาศดีแล้วเวลาบินรู้สึกว่า เบาเบามือครับไม่หนัก โอเคก็ ชมแค่นี้ก็พอแล้วเนาะบินนานกว่านี้เดี๋ยวผมทำของเขาตกอีก <laughs> เดี๋ยวโลขอโลพาร์ทมาช้าๆจากด้านใต้ลมหน่อย พอโลมาเสร็จปุ๊บผมก็จะลงเลย
ตัวนี้พี่การเล่นลอยอากาศได้นะถ้ามีลมให้มันอยู่กับที่ฮะ
แจ๋วเลย ความไวน่าจะประมาณ 4-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs> เอาไปแข่งกับร่มบินได้
เดี๋ยวดูฮอปหน่อยครับอ่ะไหนๆก็เล่นแล้วโอ้โหเล่นเขายาวเลยติดใจ อย่าลืมครับใครดูอยู่ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง ตะวันรีวิวด้วยนะครับ ช่องตะวันรีวิวก็จะมี อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับ RC มารีวิวให้เราดูกันทุกวัน ก็ลองเข้าไปติดตามกันดู ยังไงก็อย่าลืมกดซับช่องผมก็แล้วกัน <laughs> โอเคครับผมจะลงละตอนนี้ บินง่ายบิน เอาภาษาบ้านๆก็แม่งบินโคตรง่ายเลยว่ะ ลงแล้วนะครับสโลมาลงละ ขนาดมีลมนะเนี่ยขนาดมีลมยังบินง่ายเลย โอ้โห ปิดแล้วใช่ไหมปิดยัง
ยังครับอัดอยู่ครับ
แจ๋วครับสุดยอดเลยเบามาก เครื่องบินอะไรวิเนี่ย <laughs> The Fish ใช่ไหมพี่
The Fish ครับ
The Fish เพื่อนๆใครที่เป็นช่างหรือชอบเล่นเครื่องบินสนใจยังไงก็ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับไปลองทำตามรูปแบบลองทำบินกันดู แล้วก็เอามาลงคลิปอะไรโชว์อดหวัดกันบ้างก็โอเคนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม